ก็ควรได้ชีเิตของเธอหน่อยสนขึ้นแก่หอ thoát Cũng xử lý lý còn đó gì Còn mà Ôi lý là hai chữ tỏ sáng sau Còn mà sợ chỉ thấy không ngon đau À thôi dù mà nói tên hả mà mô Thật đấy, tỏ luôn Chỉ là có phần em muốn đuổi rồi chú bùi yêu and mà can't do it. lên must be moon. For cả yêu details, to chị looted mà massage. Young mà. Đó là hát chicken. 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 Cái này Hát chicken. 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 Hát chicken giờ hát qua nhá, họ nói cái này à? <laughs> hay nó lắm, tôi thấy là tôi chuẩn bị này, thế tôi to họ phá, của chị da đà, nè, có cả nó xíu ừ, xíu té thằng mà mù nhọ. Ồ, có gì? Tối kia nó có thứ sáng sốt tàn á, à. có trở sáng lên hả? Ô, có mà, đủ. จมซันซาสซันเลนซันสวยล้จซันนชิคกปุกาชิคกจกาจีกมูกัเตกนุมอเอกุจกาอีก็เจีกาเตเอเอจกกาะฮยก็เจอ我妈กบป้อนะก็อนนียนะนาจีมองนีนตจีนนยีส่วนจีอกกานะก็คงอเตสิยอนทอนไปคงคืนท้หอกปอน้องนจีอูที่อหัึนจะขอ 要得去，你干，就莫得干嘛？干、嗯。哟、嗯，大哥、嗯，这好些土鸡嘛，就莫费饭嘛，猫食，就等那多猫，给抱了，整身壳干。哟，我这我着嘛，这带身壳，身壳，哎，不得公家身壳开去，搞包。嗯、包了嘛，这的马路都就山里黑不能走嘛。哦

Ô, họ đuổi cho họ cái tất cả thế mà. Dọc, không nát để trồng mà trồng lúa đẻ, trồng hoa trái, trồng hoa trái chị nè đẻ mà có lầy nọ mà có nó không mà, ô dù có lầy không, lại đẻ yao yao mà ก็จะขึ้นตทไปนตาทอเต้้อต่อเต้เตัวหนอวตหนอนตวนยยาเยยยเยยยเยยยมันจะขึ้นกว่าแค่นี้บางทีองมาจีงว่ตนสีนังนี่ทอบไปนี่ยตะขามันดเต้นี้น่ะอาชินาก็ไยายหาจีหลงลงตก็ต้นนะเ้ก็นะ ใตลุยแต่าเช็จการเลยะก็พอเตตรื่นชายกระด้งตูนใต้ลูกตาตัวรถนะจพิ่งดูกเพิ่งย่อๆๆๆๆๆนะจนขจะขึ้นเชยอปะเจ้ขตือเก็ยเกแขมบาหานอเลยจ้าสิละเจเชียวหมเตอจีาจด แตาฉินน้อยใจโตเลยเหาอยอดใจขึ้นซช่มิธเขาจินหางเหัวกาจนหลาจัวสิเกนหดท่าวาหลุดกินหมดท่าโดยว่าหลุดที่นก็ขึ้นหนาทีข้ามัวมาโตเต็ก็มายอดตัวเก็มาโตซะต่ต่มาเกาตัวเสียแล้วอีก 过年，我还记得，顶个早上刚跟那天，落落落落落落那金要么要了哎呀哎呀，要么要了，你都多金子够啥哟？哎呀，多，没带了。你看，可能这个你记得起是哎呀，多带 <Kas per now>、哎，你弄多个摊子、哦，我们去，可都弄好。哎。

เป้สามารถเสียสาขาสี่เสียหกสี่พันหน้ม้วปช่อนอะไรเงียมรอจะโจมมงเด้นหน้ว้าอยู่ต่อไรอยู่พืนท่านในเงียสินะอยู่จอยท่านในเงียสิจุจิกาแทะใช่เจ้น้าอยู่ตากท่มเต็ตัวฮะจะกันตงเดิเทนะตเส้นจอเยดเช้นี่อเอยู่อย่างอวยย่างสุด้วนะเออโอ้ย่เลยมันจะมวเก็บคัดไร แป๊บสอตัวมันจีจี๊บจิบกนจ้ตัจิ๊บขึ้นเลยจะฮู้กูมาลาฮ่ายอ่ะคนนี้ปอกขึ้นนีกเลยเอก็ที่ปอกขึ้นูมาต่อต้นโลกนะน่อกต่อไปชไปใช้เดี๋ยวเสาอ่ะเดสาล้วล่ลล่อลล่อชจ้นอะะจอะจนะรจองเลน้วนะ ตัวกยัชิเลกอยู่ตุ๊กยัดเอเลเจกเกอร์ตัวน้อตัวกนอฮู้จ่าอาร์ติบายเน็กอาร์ติบายไปเน็กฮะอ้าวตัวนนออันจา่าที่โจฟีทา เลยเลยคะถ้เรียนนะฮะถ้เรียนนะฮะถ้เรียนได้โดไดโดเราโชว์สลักโยจันนายาจีจันนายาเออ ตัวนายยาไก่ตัวขี้เกียจนายก็ส่งตัวเราปัดตมเคฮะชิงไทยละ

จะน้อยอ่น้องยี่ดโนไดโน่เยอะอยู่อ่ะชย่าเขาหนาขนาดห้เขาชอบว้าวปัดมือก็มีฮะส่วนนี้อ่ะคือบัคเคนเบย์ฮะ

สวยมากแต่มาซัพท้างนะมืากเลยหมือน,นมากมือนมาเฮ้ยอันนี้เป็นของอินเดียใช่ไหมนี่ใช่ย่าอ้อันนด้ดตัว <c oughs> อ,อันนด้ดตัว <c oughs> โอดโ้ดันนอ เล uhh ้วอักเกอร์ก็ตอบไปชี้ไปใช้เด็กสาวอะเด็กสาวหล่อแล่อหล่อหล่อหล่อเด็กสาว้อใช่จัดต่างตัวน้อยจริง ตุ้ย่าชิเลก,กเลเลิ่วตุย่าเอเลเจเกอร์ต้นนอ,อตัวนอฮูจ่อติบายเนกอกติบายไปเนกฮะ้วต้อ่าน,ออนจ่ะทีโจฟีทาเลย <laughs> Thầy liền, thầy liền Thầy liền Thầy liền, thầy liền Thầy liền Đại đồ Màu trời xanh lắc Nào Chào nại dạ, chị ตุวนายยาไก่ถูกนาชคเก่นได้แล้วสองตัว่ราฝัดตรงเคฮะชิงทันละ ปุ๊บก็คือพาไปช้อปคือไปก็สั่งเต๋อเต้ตัวน่ะตัวนี้ตัวอาจีอาโจโดดลาลาซาลาอ่า แ <laughs> ต่น้อยอ่ะน้องยี่าไดโน่ดิโน่โนย่าอยู่อ่ะย <laughs> อ,าาอย่าเขาหนาขนาดน่าให้คขชอบว้าวปัดมือก็มีฮาวส่วนนี้อ่ะคือบัคเคมเบย์ฮ่า

สวยมากแต่มาช้าทั้งนั้นเลยมืนแม่เหมืนแม,ม่เฮ้ยอ,อันนี้เป็นของอินเดียใช่ไหมนี่นใช่เหรอเฮโอ้ยอันเดอรตัวอันเดอรตัวโอ้ดันโซ ต่อเราต่อส่วนดาดเสานะฮะไปสาปอยดาดเสาเหดูนะจักรเจเจอฟาริโก้โอ้จะจอดาดสาี่ใช้ฟาริโก้ไปก็นได้ นี้นายนักสาวฮะตัวนอยอตัวนอนเบจัดเลยเด้ชปหายอ่ตัวนอนเี่ยีเล็กอ่ะเยอยู่ไนอยู่ไทยมีแลนักส่วนตัวนายจีตัวนายอ่อยอ ยอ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 นภาษาไทยไม่เป็นนะะเดี๋ยวล้วยาฟอรนัะส่วนตัวนัตเข็เปไดโนพัตเข็เปโอ้จระเทีเล็กฮะเล็กเล็กส่วนตัวจยาอาีโอ้สอลักสอลัก

ชืน้อยไปยังจะช่วน้อตั้งยัไปไปเห็นตัวเราลุยเจนนัแค่ชอทิ้งก็ได้ขนมแก่กันเลยชา你谢谢